สวัสดีค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะ วันนี้พี่เดือนก็มีต้นไม้มาอวดเจ้าต้นนี้นะ มันสวยแล้วนะคะ เห็นไหมพี่เดือนชำไว้มันสวยแล้ว พี่เดือนก็อยากจะเอาไปตั้งบนโต๊ะไปตั้งโชว์นะคะ แต่ว่ากระถางพี่เดือนไม่สวยเลย แล้วกระถางสวยๆก็รู้สึกจะหมดแล้วด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาทำภาชนะใส่เจ้าต้นนี้กันนะคะทำกระถางสวยๆ ใส่เจ้าต้นนี้ไปตั้งบนโต๊ะกันนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ว่าพี่เดือนจะใช้อะไรทำนะ นี่ค่ะท่านผู้ชมพี่เดือนก็ไปได้ขวดน้ำแบบนี้มาสองขวดนะคะ ก่อนอื่นพี่เดือนก็จะใช้เจ้าขวดนี้นะทำเดี๋ยว พี่เดือนก็แกะนี่ออกก่อนเลยนะ เอาสากมันออกให้หมดนะคะ เสร็จปุ๊บ พี่เดือนก็จะตัดนะคะ อ้าวพี่เดือนแทงไว้ตรงไหนหนอ อืม นี่ พี่เดือนก็ตัดแบบนี้เลยนะ อืมก็ได้เป็นรูปแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะอีกลูกหนึ่งลูกเราก็ตัดเหมือนกันนะคะแต่ว่าเราจะ ตัดให้ยาวหน่อยนะ ก็ อ่ะก็เอาสักประมาณนี้ นะคะ แล้วเราก็ตัด ตัดให้เท่ากันเลยนะคะ ตัดเท่ากันเลยนะ เสร็จแล้วเดี๋ยวพี่เดือนจะตัดเป็นเส้นๆลงมานะคะตัดเป็นเส้นเลยนะ ทีเนี้ยขวดน้ำเนี่ยเขาก็จะมีเป็นปล้องอยู่แล้วใช่ไหมคะ เราก็ลองกะดูว่ากระถางของเราเนี่ยจะอยู่ปริมาณไหน นะคะ นี่พี่เดือนกะประมาณนี้นะ พอกะได้ปุ๊บพี่เดือนก็ ตัดลงมา ถ้าขวดน้ำของใครไม่มีเป็นเป็นริ้วแบบนี้ให้เรากะนะคะก็ใช้ สีเมจิกเขียนไว้ได้นะ วัดแล้วก็เขียนไว้นะคะ นี่ นี่ ตัดเป็นเส้นอย่างนี้นะคะ ตัดให้หมดเลยค่ะให้รอบ นี่ค่ะท่านผู้ชมพี่เดือนก็ตัดหมดแล้วนะพี่เดือนตัดหมดเลยนะนี่ เห็นไหมคะตัดเป็นเส้นๆแบบนี้นะคะนี่ใส่ๆหน่อยมองไม่เห็น นี่ค่ะตัดเป็นเส้นๆแบบนี้นะคะ พอตัดเป็นเส้นๆแบบนี้ชุบตัดมาถึงนี่ใช่ไหมคะ แล้วเราก็วัดจาก จุดจุดจุดปลายสุดตรงนี้นะคะ ลงมาสักครึ่งนิ้ว นะคะ แต่อย่างที่พี่เดือนบอกคือขวดของพี่เดือนมันจะมีเป็นป้องๆให้เลยเนาะพี่เดือนก็เลยอ่าตัดมาถึงข้อนี้ใช่ไหมคะเว้นไว้หนึ่งข้อและอีกข้อหนึ่งพี่เดือนก็ใช้มีดเนี่ยกรีดให้ตรงกับ ตรงกันเนี่ยนะคะเนี่ยค่ะกรีดเป็นแบบนี้นะกรีดเป็นเส้นตรงแบบนี้นะคะนี่ เพื่อความไวพี่เดือนก็กรีดไว้แล้วเนาะนี่กรีดไว้แล้ว กรีดทุกทุกเส้นทุกช่องเลยนะ เสร็จปุ๊บ พี่เดือนกรีดจนรอบเลยนะคะ เสร็จแล้วพี่เดือนก็ดึงดึงเส้นนี้ลงมานะคะแล้วก็เสียบลงไป เสียบลงไปในช่องนี้นะ จะไหล เสียบลงไปนี้เลยนะคะ เสร็จพี่เดือนก็ดึงอันนี้แล้วก็เสียบลงไป อ๋ออันนี้ อ๋อ เสียบลงไปแบบนี้นะคะ เสียบลงไปให้หมดทุก ทุกเส้นเลยนะเสียบลงไปแบบนี้ให้หมดทุกเส้นเลยนะคะ นะคะเนี่ยค่ะ นี่ค่ะได้แล้วค่ะท่านผู้ชมพอพี่เดือนพับลงมาแบบนี้หมดแล้วเห็นไหมคะมันก็จะได้ลักษณะนี้เลยค่ะเห็นไหมคะก็จะเป็นเหมือน กลีบดอกไม้เนาะใส่นี่นี้ นี่นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วมันก็ยังตั้งไม่ได้นะคะนี่ ฝาปิดนี้นะคะมันก็ยังตั้งไม่ได้ ทีนี้ อ่าที่พี่เดือนเตรียมฝาตัดฝาอันนี้ไว้อีกหนึ่งฝาเห็นไหมคะพอตัดเสร็จแล้วเราก็ตัดจุกตรงนี้ออกเพื่อความไว ตัดพี่เดือนเลยตัดไว้แล้วตัดให้แค่เสมอจุกเลยนะคะเสมอขอบขวดตรงนี้เลยนะคะเพื่อจุกตรงนี้ก็จะได้เล็กๆหน่อยพอดีปะ นะ เสร็จแล้วเนี่ย เราก็เอาเจ้าตัวนี้มานะคะเปิดฝาออก แล้วก็ยัดลงไปนี่มันจะได้แค่นี้เห็นไหมคะ นี่ เสร็จแล้วเราก็เอาฝาเข้าไปปิด เดี๋ยวนะ นี่เสียบ เสียบลงไปแบบนี้นะ แล้วก็เอาฝาเนี่ยนะคะ นะ เสียบลงไปแบบนี้ แล้วก็เอาฝา ลงไปปิด ปิดให้แน่นเลยนะ ปิดหมุนให้แน่นเลย ก็จะได้ลักษณะนี้ เห็นไหมคะ ทีนี้ก็ตั้งได้แล้ว เห็นไหมคะ นี่ตั้งได้แล้ว เห็นไหมคะ กระถางเราก็ไม่โยกเยกด้วยนะคะ แน่นเลยนะคะ แล้วก็ตั้งได้ อ่ะ อันนี้ไม่แน่นโถ หลุดมาไงเนี่ยเสีย ขายหน้าจัง นี่ เราเสียบให้แน่นๆเลยนะคะ เสียบให้ลึกๆ ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็เอา กระถางต้นไม้ของเราเนี่ยใส่ลงไป กดไปแน่นๆเลยเห็นไหมคะ ต้นไม้เราก็จะห้อยได้ เราก็ไปตั้งได้เห็นไหมคะ ไม่ล้มด้วย ตั้งได้แล้ว นี่ค่ะ หรือใครจะนำเจ้ากระถางตัวนี้ของเราไปพ่นสีก็ได้นะคะ แค่นี้พี่อ่าก็ได้กระถางต้นไม้ชูสวยๆ เอาไปตั้งโชว์ได้แล้วนะคะ ถ้าใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์พี่เดือนก็ฝากด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ